อ่ะสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูทีมงานน้องๆยำเสื้อก่อนทีมงานอะไรเนี่ย ยำนาวัยรุ่นสายแข็งแหมแล้วอาจเป็นสายน้ำแข็งตกใจเลยเมื่อกี้นี้
วันนี้พามาดูอ่า วันรับงานใหม่
เออ
หรือว่า
ถอยลงเลยครับ
มาดูตอน
โอ้ โหไม่เสียวเหรอเนี่ย ยันมาด้วยโอ้ใส่ถัง ใส่ถังคูโบต้านะครับ แปลงไงวะเนี่ย ยันมาร้อยห้าสิบครับ
ต้องยันมาก
เออ มันแปลงไงแปลงยากไหมเนี่ย
เป็นขาอย่างเดียว
แปลงขาตรงไหนอ่ะ
ขาหลังขาหน้าเอาของคูต้ามาใส่หมดเลย
อ๋อขาหลังแล้วก็ขาหน้าเอาของคูโบต้ามาใส่
ขาหน้า แล้วก็สล็อตรูใส่เบอร์สิบเจ็ด
อ๋อนี่ใส่เบอร์สิบเจ็ด อ๋อ ช่วยได้เยอะเนาะ มันมันถ้าเป็นถังเก่า
ถังเก่ารั่ว
มันคอยจะรั่วตรงนี้ใช่ไหม อ่าถ้าเป็นถังเก่าแล้วก็ พอแปลงนี้หมดปัญหาแล้วมั้งเนี่ย
ได้ทุกขั้นเราไปหมดเลย
เออแปลงหมดทุกคันมี สี่คันเหรอ
มีสี่แต่มีมีห้าคันไม่มาครับ
อ่า มามาไม่ครบนะครับเดี๋ยววันนี้ลุยงาน กี่ไร่นะสามสิบ
สามสามทุกคนได้
สามสิบกว่าไร่ดูไม่ธรรมดานะครับดูดูสังเกตดินก็รู้แล้วเนี่ยแน่แน่ ก็ต้องบอกว่าแปลงนี้ผมเคยมาถ่ายเอารถตีนนักข่าวมาปั่นนะครับ เนี่ยฮะ ผมน่าจะเมตรห้าสิบครับโน่นเดี๋ยวดูที่เหลือครับ โอ้โห อันนี้ขุบน่ากลัวแล้วเกิน
ครับ
เท่าไหร่เนี่ยสองเมตร
สองเมตร
ขุบปักแรดแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ปักแรดครับอืมโอ้ย มันจะฟรีทิ้งไหมเนี่ย
อืมวิ่งได้อยู่พี่
เหรอสามครึ่งสามครึ่งป่ะสามครึ่งเนอะ
ครึ่งครับล้อคู่ตัวมันนะ
กว้างเท่าไหร่เนี่ยห้า
กว้างห้า
หก ห้าหรือหกนี่แหละครับห้าห้า โอ้อันนี้ยันมาหมดเลยทั้งแก๊งเลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ดี
มีสักทีอยู่หนึ่งตัว
สัญญาณมาครับทีมงานยันมาสยามหมดเลย อันนี้ยันมาเท่าไหร่ร้อยห้าสิบป่ะ
เปล่าครับร้อยยี่ครับ
อันนี้ยันมาร้อยยี่นะครับหุบสองเมตรเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยครับเดี๋ยวน่าจะลงแปลงนี้ก่อน ฮะ อะไรนะ
วัยรุ่นมอต้ม กลัวไม่ติดเลย
ใช้แก๊สเหรอ
แก๊สล่อ
ใช้แก๊สเฮ้ย เขาไปก็ปอกเล็กๆไม่ใช่เหรอแก๊สล่อ
นี่เดี๋ยวติดยากพี่
โอ้โหโหดเกินเลยเนี่ย พกเตาแก๊สด้วยอ่ะเออกลัวเจ้าของนาไปเลี้ยงครับเดี๋ยวไปดูอีกคันครับ อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวพาดูรถก่อนครับคันนี้โอ้คันนี้ก็ขุบใหญ่ครับสองเมตร เอ้าโห ของใหม่ คาทีครับ แม่กับพื้นยังโหด โหสยามหมดเลยมั้งเนี่ยทั้งแก๊งเลยเนี่ยใช่ไหม อ๋อมีนกตัวหนึ่งอ๋อเนี่ยนกครับนี่สตีร้อยห้าครับ วินหน้าห้าโอ้เดี๋ยวเรามาดูกันตอนลงนี่ดูคันนี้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  คันนี้นกครับ วันนี้นกปะทะช้างนะครับ โอ้โห โอ้ โอเค ไม่กลัวเวลามันใบมันงัดนะ <laughs> ผมละเสียวแล้วเกินแต่อ๋อแต่ย่างเขาปูปูยางนะครับไม่ต้องกลัว เนี่ยอันนี้นก ก็โดนช้างลุมมาเดียวเนี่ย โดนช้างลุม เห็นมากนะครับเนี่ยแปลงเป็นถัง ถังอีทีหมดเลย นะครับ
อันนี้ก็ยันมาร้อยห้าสิบเลย
แหมว่าลงโหดเกินโอ้โห โอ้ครึ่งล้อครับทุกคน ตายแล้ว โอ้สายหลุด ไปครับโอ้นี่ล้อเดฟแบบใบสับครึ่ง เออปึ๊บ เอาเรื่องนะครับทุกคน
เอ๊ะ ล้อเศษเหล็กอ่ะ
บ้าล้อเดฟเขาเรียกล้อเดฟผมเรียกว่าเสียแล้วล้อเสร็จเลย
เอาเจ้าของรถบอกว่าล้อเศษเหล็ก
เอา โอ้โห โอ้ถึงนี่เลยว่ะ นี่ครับทุกคนก็เอาเรื่องแล้วครับลม นี่ก็เตรียมลงครับอีกหนึ่งคัน ไปดูนะ โอ้ อ่านี่นกเราครับนก หนึ่งเดียวในทีมวบ ไปครับ อือ ไม่ไหวครับต้องสับหนึ่ง โอ้โหดูมันดันเลนออกหน้าเนี่ยลมอ่ะ เอา เดี๋ยวไอ้น้องคนนั้นทำอะไรวะน่ะ โอ้โห ว่าหมาลุยจริงๆว่ะคันนี้ นี่ครับผมทีมงานสายแข็งครับบ้านวังกะดีทอง จังหวัดพิจิตรครับ อ๋อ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 เอาดิมาเลย เอาละเคเค โอ้อันนี้อันนี้ได้ไปได้แรงอื่นครับ อันนี้ไปได้แรงเคก โอ้โหเคกแล้วเคกแล้ว ปึ๊บ อืมมาเลนอย่างงี้ต้องบอกว่าเอาเรื่องนะครับมัน มันหนักเครื่องด้วยแล้วมันก็ บอกไม่ถูกนะเลนมันเยอะครับ What อือหือ ไง โอ้โหควันโชย เอ๊ะมาแล้วครับตัวแรงครับตัวแรง โอ้โห อีกคันนึงก็ควันพุ่งเข้าใส่เลยเฮ้ยแหม ตัวปุบร่อนไม่ใส่กัน มา อืมเน่เน่เน่ ต้องอย่างงี้ ทิ่มก็ใส่แล้วครับไม่มีการกลัว เนี่ยครับเขาบอกว่าน้องบอกว่าทำเครื่องมาจากสมคิดครับ สมคิดนาดอน โอ้กำลังใช้ได้เลยครับคันนี้ อืม โอ้โหคันโน้น แหม เกียร์สองเลยนะครับเนี่ย ไงไม่มีการ รู้